สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ คนนอกระบบบายสกร
อำเภอเมืองปาน
ความค่ะ
ครูเก๋นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะพ่ออ้อม
วันนี้เราจะพามามู เราเป็นสายมูไหม
มูค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามามูนะคะ มาสักการะที่
พระธาตุดอยซาง
พระธาตุดอยซางนะคะซึ่งอยู่ตั้งอยู่ที่
นะคะ ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางค่ะ
ค่ะ อยู่ที่บ้านปวกทอง
อ้อมคะตอนนี้คิดว่าทุกคนอยากจะรู้แล้วนะคะ ว่าพระธาตุดอยซางของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไปกันเลย
ขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
เตรียมตัวหรือยังครูเก๋
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะหลายชั้นนะคะ
ค่ะ พระธาตุดอยซางจากที่เราเดินตรงนู้นมาเป็นเขตอภัยทานใช่ไหมคะครูอ้อม
ใช่
เขตอภัยทานก็จะมีปลานะคะ ปลาตรงนี้เขาห้ามจับไหมคะ
ห้ามจับค่ะ
ห้ามจับนะคะปลา
เป็นเป็นปลาอนุรักษ์ที่ปลาค่ะไปบ้างมาแล้วนะคะ ก็จะมีประวัติความเป็นมาของวัดพระธาตุดอยซางนะคะ ก็จะมีตำนานบอกเลยนะคะว่า ใคร ใครเป็นผู้สร้างเออใคร
ค่ะเป็นพระอรหันต์เป็นพระอัญญาโกณฑัญญะนะคะ
ใช่ค่ะ แล้ว
สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ หนึ่งในห้าของปัญจวัคคีย์ นะคะ
แสดงว่าวัดนี้ก็มีมาตั้งนาน
รู้สิ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จากจุดแรกนะคะเพราะที่เราเข้ามาจุดแรกก็จะเป็นการนมัสการครูบาศรีวิชัยนะคะ
ใช่ค่ะ นักบุญแห่งล้านนานะคะ ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์แห่งล้านนาค่ะ
จุดที่เรานมัสการ
ครูบา
ครูบาศรีวิชัยนะคะครูอ้อม จุดที่สองค่ะครูอ้อม
ค่ะ เป็นพ่อปู่ฤาษีนะคะ
ค่ะ
องค์องค์ดำนะคะ
ลงนะคะ จากที่เรานมัสการพระครูบาเอ่ยพระพ่อปู่ฤาษีเอ่ยค่ะ
ซึ่งเมื่อกี้
เราก็จะพาขึ้นนมัสการพระธาตุดอยซางซึ่งมีกี่ขั้นคะครูอ้อม
สองร้อยกว่าหรือเปล่าคะ
นะเดี๋ยวเราจะช่วยกันนับนะคะ <laughs> ให้ผู้ชมแล้วก็ทุกคนนะที่อยากมาที่อยากมาสักการะนะคะได้รู้ว่าเราต้องขึ้นกี่ขั้นนะคะ
จะไหวไหมคะ ค่ะ
พร้อมไหมคะ
ก่อนที่เราพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ
ใกล้แล้วค่ะครูอ้อม ใกล้แล้วค่ะทุกคน
ใช่เลยค่ะ
ใกล้ค่ะ
ค่ะครูเก๋ เราเดินขึ้นมาถึงพระธาตุแล้วนะคะ ยังลำบากเลยนะคะ
ค่ะ ตามแรงศรัทธาค่ะครูอ้อม
ค่ะ ก็จะมาเจอนะคะ เป็นพระธาตุนะคะ นี่คือเรียกว่าพระธาตุดอยซางนะคะก็มีคำกราบไหว้พระธาตุดอยซางอยู่นะคะ
พระธาตุดอยซาง นะคะ
ก็สามารถที่จะมาขอพรขออะไรได้นะคะ ด้วยจิตศรัทธาของเรานะคะ บริเวณพระธาตุนี้นะคะ
แล้ว
ก็จะมี พระพุทธรูปเนาะให้เรากราบไหว้สักการะบูชานะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วตรงตรงศาลาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ของ หลวงพ่อท่าน ท่านจะมานั่งวิปัสสนากรรมฐานที่นี่นะคะ
เดินจงกรมเอ่ย
ค่ะ
นั่งสมาธิเอ่ยเพราะข้างบนนี้ดูร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็สงบ
ใช่ สงบร่มเย็น
นะคะ
ใครที่อยากมีชื่อเสียงโด่งดังโอเค
อ่าระฆังค่ะ
ระฆัง ตีระฆังให้ชื่อเสียงโด่งให้ชื่อเสียงที่มันดีๆนะคะโด่งดังค่ะ
กระชอนนะคะ
ค่ะ สาธุ สาธุ ไปไหนก็ให้เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย
จากที่เราไปนมัสการพระธาตุนะคะ
ค่ะ
ค่ะ จุดที่สาม
วันนี้เราจะไปมูต่อที่ เจ้าแม่ตะเคียนอ่าเดี๋ยว
ตะเคียนนะคะอ่า อ่ายังไม่บอกค่ะ ตากล้องถามว่ามีกี่ขั้นยังไม่บอกค่ะ จุดที่สามนะคะเพราะว่าเราจะไปสายมูเตรูกันนะคะ
ค่ะ
ไปไปอะไรนะคะ
ไปกราบไหว้ องค์เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ค่ะหลังจากที่เรานะคะ พาทุกคนเข้าไปนมัสการนะคะครูอ้อมไปนมัส
ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นมัสการพระธาตุข้างบนนะคะ
ค่ะ
เจ้าแม่ตะเคียน
ทอง
นะคะ <laughs> ทองนะคะนะคะ ก็
ซึ่งเราก็ไปขอพร
อ่า
ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมต่างๆสายมูค่ะไปขอมาแล้วค่ะ
สายมูนะคะสายบุญนะคะเราก็อยากนะคะครูอ้อมเราอยากฝากนะคะ
ค่ะ
แหล่งเรียนรู้ของเรานะคะ
ค่ะ
พระธาตุดอยซางนะคะ บ้านขวงกอหมู่ที่เก้านะคะตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เส้นทางก็มาจากอำเภอแจ้ห่มก็ได้นะคะ
อ่าเจ๊ห่มได้หนึ่งเส้นทางนะคะแล้วก็มาจากเส้นทางที่เรา
ค่ะ
ปักหมุดไว้ให้ตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่เมืองปานปานจะฟินเข้ามานะคะครูอ้อม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จุดไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือการให้
อ่า อาหารปลาในเขตอภัยทานอย่างตะกี้ที่บอกไปที่ครูอ้อมถามว่ามีปลาอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
มีปลาดุกปลาเพียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลา
ค่ะคุณอ้อมหลังจากให้อาหารปลานะคะ เป็นจุดสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
จากที่เราไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ ใครใหม่ค่ะ ลืมเฉลยค่ะตะกี้เรา
ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้
อ่า
อ่า
เฉลยค่ะคุณอ้อมตะกี้ที่เราเดินขึ้นพระธาตุไปนมัสการพระธาตุพระสังฆจายนะคะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
พระศรีวลีนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนะคะ สองร้อยหกสิบเจ็ดขั้นค่ะ
โห
สำหรับวันนี้คุณเก๋กับคุณอ้อมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านก่อนนะคะ
นะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย